เรามาถึงครึ่งที่ 2 ของ patch อินาซุมะกันแล้ว 2 ตัวละครใหม่ของเรา Yoimiya Sayu ก็ได้เข้ามาให้เราเล่นกันเรียบร้อยแล้ว ตัว Yoimiya ที่เรารอมานานเพื่อที่จะได้รู้ว่าตัวเนี้ยจะต่างจากตอนที่เราลองตอนแรกหรือเปล่า กับตัว Sayu support 4ดาวสุดมีมตัวใหม่ First Impression ของทั้ง 2 ตัวละครนี้จะเป็นยังไง ในคลิปนี้ผมได้สรุปไว้ให้เรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับ ผม Arcanonz เอง เตือนกันอีกครั้งนะครับว่าคลิปนี้เป็นแค่ first impression เท่านั้น มันอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้ก็ได้ ถ้าเวลาผ่านไปอะนะ ยังไงก็ต้องรอรับข้อมูลในอนาคตกันด้วยล่ะ และก่อนจะไปเข้าเรื่องเนี่ย อย่าลืมเช็คทวิตของผมกันด้วยล่ะ ไม่แน่ตอนนี้ผมอาจจะไลฟ์อยู่ก็ได้ มีคำถามอะไรก็แวะมาจอยกันได้นะทุกคน Yoimiya ตัวละครที่ผมได้พูดให้ร้ายไว้เยอะ ตัวละครที่ผมหวังว่าจะมี buff ให้ตัวละครดีกว่านี้ ตอนนี้ออกมาจริงแล้ว ผลสรุปออกมาก็คือ มันไม่มี buff อะไรเลยนะทุกคน ตัวละครนี้เป็นเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนที่ผมเคยพูดไว้ตอนนั้น แต่พอมาจริง ๆ แล้วเนี่ย ผมต้องขอถอนคำพูดบางอย่างที่ผมเคยพูดไว้ตอนคลิปก่อน ผมเคยบอกไว้ว่าโยอินั้นอ่อน หลังจากได้คำนวณมากขึ้นแล้วก็ test จริงมากขึ้นเนี่ย ผมก็ต้องขอถอนคำพูด ตัวละครนี้ไม่ได้อ่อน แต่ตัวละครเนี้ยก็โอเคนะ ตอนเนี้ยมันได้แค่โอเคเท่านั้น ผมไม่สามารถพูดว่าตัวละครเนี้ยดีเท่าตัวตำแหน่งเดียวกันตัวอื่นได้ ถ้าให้สรุปก็คือโยอินั้นถ้าเราเอาไปเล่นในทีมที่ดีเนี่ย มันก็จะทำผลงานออกมาได้ดีเลย อารมณ์ว่าไม่ไปถ่วงแข้งถ่วงขาทีมนั้นๆแต่ทีมนั้นๆที่ผมว่าเนี่ยมันเป็นทีมที่ดีอยู่แล้ว ไม่ได้ดีเพราะโยอิ ฉะนั้นทีมที่ดีนั้นเนี่ยถ้าเราถอดโยอิออก และใส่ตัวละครที่เหมาะกว่าเข้ามา ก็จะทำผลงานได้เท่ากัน หรืออาจจะดีกว่าโยอิด้วยซ้ำซึ่งทีมพวกนี้นั้นจะเป็นทีมอะไรเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน แต่โยอิก็มีข้อดีนั่นคือความเล่นง่าย ถ้าเทียบกับตัวอื่นที่ต้องเรียนรู้เรื่องการ cancel animation หรืออะไรต่างๆ โยอินั้นไม่ต้องเรียนรู้อะไรเลย กด E แล้วกดโจมตีรัวๆแค่นี้ก็พอสำหรับโยอิแล้ว ตรงนี้บางคนอาจจะมองว่าเป็นข้อดี บางคนอาจจะไม่มองว่าเป็นข้อดี มันก็อยู่ที่แต่ละคนไปอะนะ สรุปกันอีกทีชัดๆ เรื่อง power level ของตัวโยอินั้น อยู่ในระดับประมาณเคอร์ชิงและก็คลี ไม่ใช่ตัวละครที่แย่หรืออ่อนอย่างที่ผมบอกไว้ แต่ก็ไม่ใช่ตัวละครที่ดีระดับกลางถึงสูงเช่นกัน และเหตุผลใหญ่ที่ทำให้ตัวละครโยอิอยู่ระดับแค่นี้เนี่ย ก็คือการที่ตัวละครนี้ไม่มี AOE จริงๆจะเรียกว่ามีก็ได้นะ แต่ AOE นั้นคือ ulti ที่มีส่วนแค่ 20%ของ damage เท่านั้น อีกทั้ง AOE ของ ulti ก็ไม่ได้กว้างอะไรเลย damage ของ Yoimiya 80%มาจากการโจมตีปกติล้วนๆ ซึ่งการโจมตีปกตินั้นโจมตีโดนศัตรูแค่1ตัวเท่านั้น ซึ่ง AOE คือสิ่งที่สำคัญมากๆในเกมนี้สำคัญกว่าที่หลายๆ คนคิดถ้าเราอยากจะผ่านคอนเทนต์ยากๆในเกมนี้ เพราะไม่ว่าเลข damage ของโยอิจะสูงแค่ไหนเนี่ย การที่ตัวโยอิไม่มี AOE เลย มันก็ทำให้ DPS ของโยอิลดลงไปมากๆเลยทีเดียว เรามาดูการคำนวณและตัวเลขไปให้เห็นภาพกันเลยดีกว่า ว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น ผมขอยก 3 ตัวละครออกมาเปรียบเทียบ หูเต๋าตัวละครที่ single target แรงที่สุดในเกมตอนนี้ แต่ก็สามารถทำ damage AOE ได้นิดหน่อยหยานเฟยตัวละครที่มี AOE ที่ดี แต่ damage ไม่ได้สูงนัก และเซียงหลิงตัวละครที่มี AOE ดีมากๆ และ damage ก็ดีเช่นกัน เอา 3 ตัวนี้มาเทียบกับโยอิที่มี damage ที่ดี แต่แทบไม่มี AOE เลย ทั้ง 4 ตัวนี้ใส่อาวุธ 5 ดาว ใช้ Artifact ระดับใกล้ๆกันทั้งหมด และทั้ง 4 ตัวก็สามารถ wave ได้โดยใช้สิงฉิวเป็นออร่า เรามาดู logic ที่ใช้ในการคำนวณ AOE แบบเข้าใจง่ายๆกันก่อน สมมุติเราเทียบการโจมตีปกติของโยอิที่ไม่มี AOE เลย เทียบกับ ulti ของเซียงหลิงที่มี AOE ดีมากๆ สมมติว่าตัวโยอิเรามี DPS อยู่ที่ 1,000 ตัวเซียงหลิงมี DPS อยู่ที่ 500 ถ้าเราตีมอนที่ 1 ตัวเนี่ย แน่นอนว่า DPS ที่ทำออกมาได้ก็จะเท่ากับ DPS ของแต่ละตัว นั่นคือโยอิอยู่ที่ 1,000 เซียงหลิงอยู่ที่ 500 แต่ถ้ามีมอน 2 ตัวแล้วก็โยอินั้นก็ยังจะคงทำ DPS ได้แค่ 1,000 อยู่ดี ด้วยความที่ DPS 1,000 นั้นไม่สามารถโดน 2 ตัวพร้อมๆกันได้ แต่กลับกันเซียงหลิงที่มี ulti กว้างสามารถโดนมอนทั้ง 2 ตัวพร้อมกันได้ กลายเป็นว่า DPS โดยรวมของตัวเซียงหลิงจะมากขึ้น 2 เท่านั่นเอง ในกรณีที่มีมอนมากขึ้นมันก็จะยิ่งสูงขึ้นไปอีก ถ้ามีมอน 4 ตัวนั้น ในขณะที่โยอิยังทำได้แค่ 1,000 DPS เซียงหลิงที่สามารถ ulti โดนได้ทั้ง 4 ตัวพร้อมกันเนี่ยกลับได้ DPS โดยรวมไปที่ 2,000 จริงๆ การคำนวณ AOE นั้นมีอะไรที่ลงลึกไปกว่านี้อีก อย่างเช่นว่า AOE ของท่านี้นั้นไม่ได้กว้างเท่าไหร่ ถ้ามีมอน 4 ตัวเนี่ยอาจจะโดนแค่ 2 ตัวเท่านั้น blah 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 อะไรอย่างนี้ อันนี้ผมพยายามอธิบายออกมาให้เข้าใจง่ายที่สุดเท่าที่ผมทำได้แล้วนะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจกันนะ เรามาดูตัวเลขเทียบของ 4 ตัวที่ผมว่ามาตอนแรกกันดีกว่า เราคำนวณใน rotation 10 วิ เรื่อง combo นั้น pause ดูกันได้เลย เรามาดูเป็นกราฟให้เห็นภาพง่ายๆกัน สังเกตว่าที่ Single Target นั้นโยอิอยู่เท่าๆกับหูเต๋าด้วยซ้ำซึ่งเป็น damage Single Target ที่ดีมากๆเลยแหละ เพราะหูเต๋ามี Single Target ที่แรงที่สุดในเกม แต่พอมาเริ่มที่มอน 2 ตัวเนี่ย แน่นอนว่าด้วยความที่ไม่มี AOE นั้น ก็จะถูกหูเต๋าที่ยังมี AOE นิดหน่อยตีห่างออกไป และโดนเซียงหลิงที่มี AOE ดีมากๆตีใกล้เข้ามา และต่อไปที่มอน 3 ตัว 4 ตัว ผมคงไม่ต้องอธิบายแล้วนะ ให้ภาพที่เห็นอยู่นี้อธิบายเองได้เลย นั่นแหละครับคำอธิบายเรื่องความสำคัญของ AOE ในเกมนี้ มันคือเหตุผลที่เราไม่สามารถเปรียบเทียบตัวละครแค่จากการตีบอสได้ ต่อไปเรามาดูวิธีคร่าวๆกันว่าเราจะทำให้โยมิยะเก่งยังไงดี ผมสัญญาทุกคนไว้แล้ว ไม่ว่าตัวละครนี้จะออกมาเป็นยังไงเนี่ย ผมจะหาทางเล่นมันให้ได้ ในคลิปเนี่ยเราจะมาอธิบายคร่าวๆกัน คลิปไกด์เต็มนั้นจะมาในอนาคตยังไงก็อย่าลืมกด sub ไว้ด้วยล่ะ จะได้ไม่พลาดกันนะ หลายๆคนน่าจะเห็นกันว่ากราฟเมื่อกี้เนี่ยผมใส่เบเน็ตไว้คู่กับโยอิด้วย เบเน็ตนั้นเป็นตัวละครที่สำคัญมากๆ แน่นอนว่าเบเน็ตที่เป็นเทพไฟอยู่แล้วเนี่ยจะมาทำให้โยอิเก่งขึ้นอยู่แล้วแหละ และที่บอกว่าเก่งขึ้นเนี่ยมันค่อนข้างเยอะเลยแหละ เพราะตัวโยอินั้นเป็นตัวละครที่มีค่าอื่นเยอะมากๆ อย่างพวก damage เปอร์เซ็นต์และ cri นั้นมีเยอะอยู่แล้ว รวมถึง skill E นั้นยังคำนวณแบบ multiplicative <coughs> คำนี้ผมจะไม่อธิบายแล้วกันนะ เอาเป็นว่าด้วยทั้งหมดเนี้ยทำให้การ buff attack นั้นมีผลดีกับโยอิมากกว่าตัวละครอื่น ฉะนั้นการใส่เบเน็ตเข้ามาคู่กับโยอิเนี่ยจะเป็นการเพิ่ม personal damage ได้ดีมากๆเลยทีเดียว ถ้า buff ได้ 900 attack เนี่ยก็จะเพิ่ม damage มา 40%เลยแหละ มาที่การบิวกันสำหรับ talent นั้นให้เราอัพการโจมตีปกตินำต่อด้วย skill E และ ulti นั้นอัพไว้ที่ 6 ก็พอแล้ว Artifact นั้น4ชิเมนาวะเซตใหม่นั้นดีที่สุดมาแต่ไกลเลย แต่ก็อยู่ที่ substat ของเราอยู่ดีนะครับ ยังไงก็ไปดูคลิป Genshin Optimizer ของผมกันได้ จะได้รู้ว่าเราควรจะทำยังไงกับ Artifact ดีสำหรับอาวุธนั้น 5 ดาวก็คืออาวุธหน้าตู้ตอนนี้ Thundering Pulse รองลงมาคือ Skyward Harp สำหรับ Rust นั้นถ้าเรามีขัด 5 เนี่ย damage มันจะเท่ากับ Harp เลยทีเดียว แต่ถ้าเราไม่มี Rust เนี่ย รองลงมาที่แนะนำก็คืออาวุธ Battle Pass ส่วนฮานายมิอาวุธ craft ใหม่นั้น ผมแนะนำสำหรับสาย free to play ที่ไม่มีชิ้นอื่นแล้วเท่านั้น เพราะถ้าเราใส่อาวุธชิ้นนี้เนี่ย เราจะกด ulti ไม่ได้เลย ถ้าเรากด ulti damage จากการโจมตีปกติจะ drop ลงไปมากทำให้ผมไม่แนะนำเท่าไหร่ มาพูดถึงทีมที่ดีที่ผมว่าไปตอนแรกกันดีกว่า ทีมที่ดีสำหรับโยอินั้นมี 3 ตัวเลือกหลักๆ 1 คือทีม Wave หรือระเหย ทีมนี้นั้นจุดเด่นคือการเพิ่ม damage single target ให้แรงขึ้นมาอีก มันคือการดัน damage ส่วนตัวของโยอิให้ไปสูงที่สุด แน่นอนว่าข้อเสียของทีมนี้คือ AOE ไม่ดีเท่าไหร่นัก เราจะใช้เบเน็ตและสิงชิว โดยตัวที่4เนี่ยจะเป็นตัว buff อีกตัว ซึ่งผมแนะนำให้เป็นตัวลมที่ใส่เซต4ลมนะ ทีมที่ 2 คือทีม Overload จุดเด่นของทีมนี้คือการเพิ่มความสามารถในการ AOE ของทีมขึ้นมา ทีมที่แนะนำก็คือเบโดฟิชแต่ถ้าไม่มีฟิชเนี่ยเราใช้ EMC ตัวฟรีของเราก็ได้ ตัวสุดท้ายที่ผมแนะนำก็คือเบเน็ตอีกเช่นกัน ทีม Overload นั้นยังมีอีกรูปแบบก็คือใช้ฟิชเบเน็ตแล้วก็เวนติเพื่อรวบมอนให้มาอยู่ใกล้ๆกัน เวลา Overload นั้นจะได้ยิ่งโดนมอนเยอะขึ้น ทีมสุดท้ายก็คือ PP Team ย่อมาจาก Pure Pyro ทีมธาตุไฟหมดเลยนั่นเอง เราจะใช้เบเน็ตเซียงหลิง แล้วก็ตัวลมอีกหนึ่งตัว ซึ่งตัวที่เหมาะที่สุดก็คือคาสฮะ ทีมนี้มี DPS มาจาก raw damage ของตัวเซียงหลิงกับตัวโยอิล้วนๆ เป็นทีมที่สู้ด้วยกล้ามไม่ใช้ตัวช่วยอื่นเท่าไหร่นัก ต้องบอกไว้ก่อนว่าทีมพวกนี้นั้นเก่งได้ก็เพราะว่าตัวละครในทีมนั้นเป็นตัวละครระดับ top ที่เก่งกันอยู่แล้ว เป็นทีมที่ดีอยู่แล้ว ไม่ได้เก่งเพราะว่าใส่โยอิเข้ามา แน่นอนว่าถ้าเราเปลี่ยน Yoimiya ออกและใส่ตัวอื่นเข้ามาเนี่ยเราก็จะได้ผลงานออกมาดีเท่าๆกัน หรืออาจจะดีกว่าด้วยซ้ำเรามาจบเรื่อง Yoimiya ตรงนี้กันดีกว่า ทุกคนน่าจะเข้าใจแล้วว่าตัวละครนี้อยู่ในระดับไหน ถ้ามีคนมาถามว่าเราควรจะกดไหมเนี่ย ผมก็จะแนะนำกลับไปเลยว่าไม่ฮะ ไม่คุ้มค่าแก่การกดแน่นอน แต่ความคุ้มค่าของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันสำหรับผมแล้วนั้นผมกดโยอิมาเนี่ยผมคุ้มแน่นอน เพราะผมอวยยังไงล่ะ แต่ถ้าใครจะกดมาเพราะคิดว่าจะช่วยเรื่อง damage เนี่ยมันก็ไม่คุ้มเลย เรารอกดตัวที่แรงกว่านี้ดีกว่า ถ้าเราต้องใช้ตัว damage ไฟตอนนี้จริงๆเนี่ยปั้นเซียงหลิงเลยฮะ เรามีตัวฟรีที่มี damage ไฟระดับ top อยู่แล้ว ความคุ้มค่าของการกดตัวโยอิมันจะเป็นยังไง ผมคงช่วยอธิบายได้แค่นี้สำหรับคุณแล้วมันจะคุ้มค่าแค่ไหนเนี่ยก็อยู่ที่คุณเลยนะ เรามาพูดถึงซูยะกันดีกว่า เอาจริงๆนะครับ ตอนผมไลฟ์เนี่ย คนในแชทสนใจซายุมากกว่าโยอิซะอีก สรุปตัวซูยะก็คือนี่คือตัวละครสี่ดาวสุดมีม แต่ก็ไม่ได้มีแค่มีม เป็นตัว heal ที่ดีจริงๆสำหรับผมแล้วนั้นมันไม่ใช่แค่มินิจีนด้วยซ้ำมันระดับใกล้ๆกับจีนเลยแหละตำแหน่งของตัวซายุนั้นคือ healer และ buffer buff ตัวละครอื่นจากการใส่เซต4ลมนั่นเองสำหรับตัว 4 ดาวนั้นแค่นี้ก็เพียงพอที่จะเป็นตัวที่ดีแล้ว ถ้าเราขาดตัว heal ในทีมเนี่ยนี่ก็เป็นตัวเลือกที่ดีเลยทีเดียว อีกทั้งยังเป็นตัวเดินสำรวจ map ระดับ top ด้วยนะ สำหรับวิธีการบิวนั้น พรสวรรค์ให้อัพ skill Q นำและ E ตาม Artifact แน่นอนว่าใส่เซตสีลมแน่นอนนะฮะสำหรับ main stat นั้นผมให้เครดิตคุณเอลิแจมที่ได้มาแชร์ตัวเปรียบเทียบ stat ไว้ใน Discord ของเคอร์ชิงเมน ถ้าเราต้องการ damage สูงสุดเนี่ย Full EM ก็คือทางออก ถ้าเราต้องการ heal สูงสุดเนี่ย EM EM Healing Bonus ได้ heal แรงที่สุด ตรงนี้ก็อยู่ที่ตัวเราเลยนะครับว่าเรามีอะไรให้ใช้บ้าง แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าเราต้องมี Energy Recharge 180%ขึ้นไปด้วย น้องนั้นมี ulti cost 80 stat ฟื้นฟูพลังงานนั้นขาดไม่ได้เช่นกัน ตัวอาวุธที่แนะนำเลยเนี่ยก็จะเป็นคัตสึรากิ ตัวอาวุธ craft ใหม่นี่เลยสำหรับสาย free to play แต่ถ้าเรามีชิ้นอื่นอย่างเฟเวเนียหรือ Sacrificial ก็ใช้ได้เช่นกัน ตัวอาวุธที่มี stat อื่นๆนั้นผมไม่แนะนำเท่าไหร่ เพราะน้องต้องการ Energy Recharge เยอะใช้ได้ การได้ ER จากอาวุธมันช่วยให้เราเล่นง่ายและบิวง่ายขึ้นมากๆ เรื่องกลุ่มดาวนั้น C1 คือ C ที่ดีมากๆ และคงจะเป็น C ที่คุ้มค่าที่สุดแล้วทำให้เราสามารถ heal และทำ damage ไปพร้อมๆกันได้ C อื่นๆนั้นเฉยๆ ไปดีอีกทีก็ตอน C6 เลย ซึ่งถ้าเราไม่ได้กดตู้ดีเยอะเนี่ย ก็คงจะหายากกันใช้ได้ เอาเป็นว่ามีแค่ C1 ก็คุ้มค่าสุดๆแล้วสำหรับตัวเนี้ย เอฟจบกันไปแล้วนะครับสำหรับ First Impression ของทั้งโยอิและซุยะ พูดตรงๆว่าผมก็เศร้านิดหน่อยเหมือนกันที่โยอิไม่ได้ buff อะไรเลยนะฮะ แต่อย่างน้อยนี่ก็ไม่ใช่ตัวละครที่แย่จนเล่นอะไรไม่ได้เลย อย่างน้อยมันก็มีวิธีทำให้มันดีแล้วนะ ทุกคนคิดเห็นยังไงกับทั้ง 2 ตัวละครนี้บ้าง เล่นซายุสนุกกันหรือเปล่า คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ก่อนไปได้ล่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปในอนาคตกัน แล้วก็แวะไปจอยกันใน twitch.tv/arcanonz กันได้นะครับ ผมสตรีมในวันอังคารถึงวันอาทิตย์มานั่งชิลในแชทกันได้ เข้า Discord ผมเพื่อไปพูดคุยเพิ่มเติมกันได้เช่นกันนะ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากๆนะครับ ผมไปแล้วจ้าบ๊ายบาย